เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Obito TV รายการแห่งความเกรียนกันนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม One Piece Legendary กันนะ ซึ่งถ้าถามว่าผมอยู่ตรงไหนนะ ผมอยู่ตรงนี้ไง <laughs> นะก็สำหรับวันนี้เราจะมารีวิวผล Phoenix ที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะคุณผู้ชมครับนะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอโปรโมทร้านกันสักนิดหนึ่งร้าน EditMeis Shop นะฮะร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox นะไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Boku no Roblox โลกูนไอกูนเอ็ก One Piece Legendary แล้วก็ชิโนบิไลท์นะแล้วก็แบบว่าถ้าเกิดมีเกมใหม่ๆเข้ามาเขาก็จะรับฟาร์มด้วยนะครับใครสนใจนะลิงก์อยู่ใต้คลิปครับอ่าโอเคคุณผู้ชมฮะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับนะก็ผล Phoenix นะครับมันถูก nerf นะจากที่แบบว่าฮิวเลือดเร็วๆอ่ะอืมฮิวเลือดเร็วๆประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตอนนี้เขาโดนเขา nerf ให้เป็นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ครับฮิวเลือดประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะก็คือฮิวเลือดช้าลงนะครับอืมแต่ว่า ตาลุงนี่แม่งก็ทุบทั้งวันเลยนะแม่ไม่เมื่อยมั้งเหรอทุบแม่งตั้งแต่เช้าเย็นเย็นเย็ดเข้ไม่เสร็จสักทีปะโถ ลุงไม่เมื่อยมั้งไง เฮ้ยไม่พูดไม่จาเลยนะครับนะก็เดี๋ยวเรามารีวิว Phoenix กันต่อนะครับอ่าก็มันจะฮิวเลือดช้าขึ้นนะครับ อ่าปกติที่แบบปกติมันจะขึ้นแบบปูดปูดปูดใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันขึ้นไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไวกว่าผลปกตินะครับนะอ่ามันก็ไวกว่าผลปกติแต่ว่าจะไม่ไวเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่แบบพุ่งปูดเลยนะครับนะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้โดน nerf แล้ว Phoenix <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้ nerf หนักมากขนาดนั้นนะครับมันมันเพิ่มพลังสองชีวิตให้เรานะครับอ่าสมมุติว่าเรามีหนึ่งชีวิตใช่ไหมอันนี้คือเลือดเลือดหนึ่งชีวิตของเราอ่าถ้าเราตาย ปึ๊บมันจะขึ้นชีวิตที่สองครับเห็นไหมนี่มันจะขึ้นไฟ Phoenix ด้วยแบบสวยๆเลย นะนี่มีสองชีวิตนะคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวตายให้ดูว่ามีสองชีวิตนี่ตายเลย เออถ้าตายครั้งที่สองนี่คือตายจริงนะครับถ้าตายครั้งแรกไม่เป็นไรครับมันจะมีสองชีวิตนะครับแต่ถ้าตายครั้งที่สองจะไม่เป็นไรเอ้ยถ้าตายครั้งที่สองจะตายนะครับ เว้ยเวลาเวลาตายครั้งแรกนะครับมันจะมีไฟออร่าเนี่ยเห็นไหมโคตรสวยนะโอ้โห มันขึ้นแบบว่าไฟ Phoenix แบบเนี้ยเออเหมือนเป็นการแบบ เฮ้ยเท่ไม่รู้อะอธิบายไม่ถูกอะนะครับนะเออแต่ว่าถ้าตายครั้งที่สองนี่ไม่รอดแง้มแง้ม นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตายครั้งแรกเนี่ยถ้าเราอยู่นานๆสักห้านาทีเราก็จะมีสองชีวิตเหมือนเดิมนะครับอืมเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู ประมาณห้านาทีอ่ะ มันก็จะมีสองชีวิตเหมือนเดิมนะครับอ่ะเราตายครั้งแรกใช่ไหม ปึ๊บมันจะขึ้นสัญลักษณ์เนี้ยนะประมาณห้านาทีนะครับถ้าเกิดมันหายไปมันก็จะขึ้นแบบว่าถ้าเกิดมันหายไปเราก็จะกลับมามีสองชีวิตเหมือนเดิมนะครับอ่าตอนนี้เรามีแค่ชีวิตเดียวเราตายไปรอบนึงแล้วไงนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาเกรียนคนกันด้วย kick Phoenix นะครับท่าเตะลูกเตะ Phoenix เปี้ยงเข้าไปครับเฮ้ยไม่เด้งวะลูกเตะ Phoenix นะเว้ยไม่เด้งได้ไงวะอ่าเดี๋ยวเรามีคนกำลังฟาร์มอยู่นะเดี๋ยวเรา super kick นี่เอ้ยทำไมไม่เด้งวะเป็นไปได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยกูละกูละกูละมีมันใช้กูละว่ะเตะลงน้ำแม่มเลย super kick ลูกเตะสันนอกเอ้ยเด้งแล้วครับแต่ไม่ลงน้ำนะ <laughs> มาดิลูกเตะสถานพบปาบเขาให้โอ้ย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 ลำบากจริงๆเอาแหละลูกเตะพิฆาตมันป้าบ <laughs> เออเฮ้ยเรียกสึนามิมาเลยเหรอลูกเตะเนื้อคอบดป้าบไอ้เหี้ยไม่เหมือนกันสักท่า <laughs> โอ้ยเตะไม่โดนเลยเย็ดเข้โอเคเห็นไหมคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามีสองชีวิตแล้วนะจากที่เราตายไปครั้งแรกนะรอประมาณสักสาม สอง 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 สาม สี่ ห้านาทีกว่านะมั้งนะมันก็จะมีสองชีวิตเหมือนเดิมไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวรอสึนามิหายไปก่อนแหลกเลยเห็นไหมโอ้ยแย่จริงๆโอเคมาตอนนี้สึนามิไปแล้วมึงก็ไม่มีน้ำยาจะมาฆ่ากูแล้วแต่ว่าแหลกชิบปิ๋งแหลกเกินลูกเตะลุงตู่มาเอ้ยไม่ตกน้ำวะ super kick เอลเฟซิกโฟเฮ้ยกูตั้งชื่อมั่ว <laughs> เฮ้ย Phoenix มันสู้ใครไม่ได้เลยนะแม่งนอกจากเตะลงน้ำเออดวลดาบไม่ได้ครับแต่ว่าเรามีสองชีวิตก็สบายไปเดี๋ยวลองดวลดาบมาสองชีวิตสองชีวิตเว้ยมาดิเอ้ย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 จะตายแล้วจะตายแล้วซับเมื่อไหร่ <laughs> เดี๋ยวสวยว่ะสวยว่ะอุ้ยสวยว่ะสวยมากเลยอ่ะแม่ไม่ตายนะไม่ตายนะแหมหลอกศัตรูว่าจะตายไงเฮ้ยเอ้ยปลายูรุไม่โดนมาตอนนี้เรามีแค่ชีวิตเดียวเราต้อง safe safe หน่อยนะครับเราต้องกลับรอให้มันมีสองชีวิตนะเออเอาล่ะคุณผู้ชมครับก็ถือซะว่าวันนี้จะรีวิว Phoenix Dark Fruit แล้วกันนะเหมือนไส้แล้วว่ะนะใช้แค่พลังเดียวมันก็หงุดหงิดมานี้อ้าวไม่โดน <laughs> ไม่โดนครับแย่เลย <laughs> โดนน้ำแข็งโดนน้ำแข็งแช่โอ้ยโอเคแต่ว่ารอหนึ่งชีวิตเรารอสองชีวิตเรากลับมาก่อนแหมก็ประมาณนี้ครับมาก็ไม่มีอะไรมากครับมันเพิ่มสองชีวิตเข้ามาแล้วก็ nerf ให้แบบว่าฮิวช้าขึ้นนะครับจากที่ฮิว ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะฮิวประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมครับอ่าโอเคเดี๋ยวขอเกียนคนก่อน nerf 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 พลังมันปุ่มไหนวะเนี่ยอ่ะปุ่มนี้ nerf เฮ้ย nerf เฮ้ยเฮ้ยกดมาเออหลุมดำเกือบโอเคฟันฟันฟันหลุมดำมาแล้วครับฟันฟันมาดิยูรุเฮ้ยปาไม่โดนเอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้อ่าเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงจะช่วยกันทำไมวะเอ้ยลูกเตะมึงโดนลูกเตะ Phoenix กูแน่ โดนลูกเตะ Phoenix กูแน่เอ้ยไปไม่ไปไม่ไกลเท่าไหร่ฮึบ nerf พลังเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนโดนโดนผมโดน โดนเข้ามาดิเข้ามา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 เออนั่นแหละสวย อืมตายตอนนี้เรากลับมามีสองชีวิตแล้วนะฮะ เออ นี่เก็บสองครับอืมกลับมามีสองชีวิตแล้วไม่กลัวใครทั้งนั้นมีอีกไหมคนอ่ะ เฮ้ยนั่นไงผลพิษโอ้ยตัวใหญ่ๆนั่นเองเศษ ฮ่าฮ่าโอเคครับเดี๋ยวเรา nerf พลังให้เขาไม่ติดพิษก่อนปึ๊บนี่เดี๋ยวเราจะใช้ลูกเตะ Phoenix นะครับเอาแล้วคนหายไปไหนอะเฮ้ยคนหาย What คนหายนะครับนะกลับกลับกลับไปที่เดิมกลับไปหายนั่น มาแล้วลูกเตะพิฆาตมันป่าเออ เย็ด สองชีวิตนะสองชีวิตก็ไม่เหลือแล้วกู <laughs> เจอขนาดนี้สองชีวิตก็ไม่เหลือแล้วโอ้ยตาย easy โอ้หยามหยามมีการหยามด้วยได้ได้ได้เออรอก่อนอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ โอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง หลุมโฮมของมันไอ้เฮ้ยกูซวยจริงๆเลย โดนอีกแล้วเอ้ยหลุมเมื่อไหร่จะหายไปวะโอเค กลับมาแล้วกลับมาแล้วเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยกลับกลับกลับดูดดูดโอ้โหแพ้ <laughs> หัวร้อนเลยเฮียแม่งหัวร้อนเลยสัตว์เอ้ยแพ้มันอีกแล้ว เราเราไม่เซียนเท่าเขานะ แหมรอให้ใช้แบบเซียนๆก่อนผมไม่ได้ใช้ Dark Fruit มานานเลยเนี่ย ไม่ได้ใช้ต้องสามสี่วันเออเฮ้ยเฮ้ยแน่ ฮึบหลุมดำเอาไม่โดน แม่งเอ้ยเครียดแค้น ต้องโดนลูกเตะ Phoenix มานี่มานี่มึงมานี่เข้าไปเข้าไปเออเข้าไปในหลุมดำเราเออนั่นแหละเอ้ยเฮ้ยเฮียหลุมดำหายไปละ มาดิมาดิ มาดิเตะแม่งเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนดูดอีกแล้วโอ้ย ผมนี่ฟัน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 หาคิดสังเกตใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ฮะเออคือ โอเคสองชีวิตกลับมาฮ่าฮ่าฮ่าดีจริงๆเลยที่เรามีสองชีวิตนะเออเออเอ้ยดูดไม่โดนโอ้โหซวยเลย ดูดไม่โดนฮะ ต้องใช้ super kick เฮ้ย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 อีกแล้วอีกแค่นี้ มึงเก่งยังวะ ยอมแพ้เลยเฮีย เว้ยตายโอ้ เซ็ง จุบุจุบุ เอาละฮะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีจ้า